ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีค่ะ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณพิชยุทธและดิฉันณทิพย์ดาค่ะ
ครับผมสำหรับประเด็นในบ้านเรานะครับวันนี้จับตากันเรื่องของราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่ากลุ่มพลังงานกลับโดนขายลงมาในวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าหุ้นพลังงานขึ้นเยอะปตทปตทสผนะครับดันดัชนีขึ้นมาได้ส่วนเช้าวันนี้เห็นแรงขายทำกำไรลงมาบ้างนะครับแม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงเดินหน้าขึ้นได้ต่อนะครับอีกกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวขณะที่ในบ้านเราเองจับตาครับแคมเปญใหญ่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ดึงคุณลิซ่านั้นเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับวันนี้หลายคนจับตามองแล้วครับว่าจะช่วยดึงเม็ดเงินเข้าสู่ช่วง high season ของไทยโดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์ได้มากแค่ไหนนะครับก็เป็นความคึกคักให้กับหุ้นท่องเที่ยวในเช้าวันนี้ด้วยล่าสุด SET Index ครับติดลบไป หนึ่งจุดหกเก้า จุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จุดครับ
คาดหวังความสดใสให้กลับคืนมากับเศรษฐกิจไทยผ่านการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ใช่
แต่ว่าความร้อนแรง
ไหนกำลังจะทักเรื่องทุ่งบัวแดงได้จองหรือยังเพราะว่าตอนนี้ overbook มากเลยอืมคุณแพนต้องไปถ่ายบ้างนะ
<laughs> เต็มแล้วใช่ไหม <laughs> นะคะ อ่าใช่ค่ะนะคะหลายคนบอกว่าอยากจะจับจองการท่องเที่ยวนะแต่สิ่งที่อยากจับจับจองมากกว่านั่นก็คือทองคำค่ะ ราคาทองคำนะคะในช่วงระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า หกถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่บอกแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทำสถิติ all time high ที่ระดับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ฟังไม่ผิดนะคะเมื่อวานนี้เพิ่ง ห้าพันสามร้อย วันนี้ ห้าพันหกร้อย เนี่ยขึ้นไปใกล้ๆแล้วนะคะ แล้วก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อย โดยล่าสุดในตลาดโซนเอเชียค่ะ ประคองตัวอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ นอกเหนือจากประเด็นที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าแล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุบอกว่าไม่เป็นไรผมสามารถทำให้ดอลลาร์อ่อนหรือแข็งค่ายังไงก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยยังไปผนวกรวมกับความตึงเครียดที่ทางด้านของประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าพร้อมโจมตีอิหร่านค่ะ หากไม่เข้าสู่โต๊ะเจรจาเรื่องของนิวเคลียร์ ซึ่งอิหร่านเองนั้นก็บอกว่าพร้อมตอบโต้โดยทันทีนะคะ ดังนั้นสถานการณ์ตอนนี้เริ่มมีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น จึงผลักดันทำให้สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็พุ่งทะยาน และเงินบาทในบ้านเราวันนี้นะคะ อ่อนค่าที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทสิบสองสตางค์โดยประมาณค่ะ ส่งผลทำให้ราคาทองคำในบ้านเราปรับเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะคะ ถ้าหากว่านับณปัจจุบันเนี่ยปรับขึ้นมาแล้วกว่า เจ็ดถึงแปด ครั้ง สรุปรวมเกือบเกือบ สี่พัน บาทต่อบาททองคำค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาวางแผนการลงทุนกันดีกว่านะคะ ทั้งหุ้นไทยทั้งทองคำนะคะ ในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะ กรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เมอร์ชั่น พาร์ทเนอร์ จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปิคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมประเมินกลยุทธ์ฝั่งตลาดหุ้นไทยให้เราก่อนสิครับเช้าวันนี้แนะนำยังไงดีครับ
เอ่อ <laughs> ถามนี่ต้องใช้เวลาคิดนะฮะ
ทำไมล่ะครับ
ใช้กลยุทธ์ยังไงดีเอาเงินไปซื้อทองกันเถอะอะไรเงี้ยฮะ
ผมไม่น่าซื้อแล้วเหรอครับระดับตรงแถวนี้ขึ้นมาตรงนี้
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเวลาเราบอกว่า ทองขึ้นมาแล้ว เอ่อไปซื้อทองกันเถอะอ่าถ้าเราพูดกันว่าไปซื้อทองกันเถอะแล้วเรารู้สึกว่ายังชะงักนะครับไม่กล้าซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในภาวะที่มีการเก็งกำไรสูงแบบนี้มันจะขึ้นต่อ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกแบบว่าอ๋อยิ่งมีคนยุให้ซื้อแล้วเราเห็นพ้องว่าต้องไปซื้อด้วยให้เป็นเห็นพ้องไปซื้อไม่พอเรายังมีวิธีการซื้อแบบแปลกๆเช่นอาจจะซื้อโดยใช้บัตรเครดิตนะฮะรูดมันเต็มวงเงินไปเลยนะฮะจัดหนักนะฮะหรือซื้อทองมาเอาทองไปวางไว้จำนำได้เงินจำนำมาแล้วก็ไปซื้อทองแล้วก็ไปจำนำอีกแล้วก็มาซื้อทองอีกเนี่ยอันนี้นี่คือแปลว่าอาจจะใกล้มีปัญหา
อ่าฮะ
นะครับแต่ก็ลองแล้วแต่ดูแล้วแต่พฤติกรรมนะฮะอันนี้กลับมากลับมาที่เรื่องหุ้นไทยเรา
ค่ะ อ่าฮะ
เป็นยังไงกันบ้างผมคิดว่าการลงทุนโดยที่เราต้องเรียกว่า barbell strategy เนี่ยต้องเริ่มสำคัญมากขึ้น
ค่ะ
นะครับบาเบลก็คือหมายความว่าขาหนึ่งเนี่ยเราอาจจะหาหุ้นที่เก็งกับเก็งกำไรกับเรื่องของผลประกอบการอีกขาหนึ่งเราอาจจะหาหุ้นที่เก็งเออเขาเรียกว่าป้องกันความเสี่ยงกับสถานการณ์
อือฮึ
นะครับป้องกันความเสี่ยงกับสถานการณ์เนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เรามีความกังวลเรื่องของ geopolitics สูงขึ้นราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีพลังงานไว้ในพอร์ตแน่ๆนะครับแต่ว่าพลังงานเราก็มีหลายตัวใช่ไหมฮะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกตัวพลังงานที่จ่ายปันผลดีแล้วก็ยัง laggard นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าก็หนีไม่พ้นปตท.กับบางจาก
อือฮึ
นะครับถ้าอยากจะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นอาจจะมีสผ.เพิ่มความเหวี่ยงมีท็อปนะฮะมี เอส พี อาร์ ซี นะครับหรืออาจจะมีพวกโรงไฟฟ้าอย่างกัฟก็ได้นะครับก็อาจจะเพิ่มความมันให้กับพอร์ตมากขึ้นส่วนอีกขาที่เราบอกเป็นบาเบลมันต้องมีขายข้างหนึ่งก็คือพวกเก็งกำไรกับผลประกอบการเนี่ยก็มีผลประกอบการปีงวดไตรมาสสี่เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหลายๆตัวเนี่ยจะจะค่อนข้างหดตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสสามนะครับแต่ทรงตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ถ้าจะหาตัวที่มันแบบโดดเด่นโดดเด่นจริงๆแล้วเนี่ยก็บังเอิญบังเอิญเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไปอยู่ในพลังงานอยู่ดีนะ
ค่ะ อ๋อ
ครับอย่างเช่นปตท.เนี่ยน่าจะมี earning นะฮะ บวกทั้ง วาย โอ วาย คิว โอ คิว สผ.ก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับตัวกราฟก็เช่นเดียวกันแต่ถ้าเราอยากจะเอาอะไรที่มันนอกเหนือจากพลังงานเพื่อไว้เป็นอีกเป็นบาเบลจริงๆเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะต้องมีพวกสื่อสาร
ค่ะ อ่าฮะ
Advanced True หรือพวกการเงินอย่างพวก เอ็ม ที ซี อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
ค่ะถ้าหากว่ามองแล้วเนี่ยนะคะพอพูดถึงเนี่ยจากสองขาที่ให้ไว้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ election rally เลยตอนนี้เนี่ยเต็มมูลค่าแล้วสำหรับ election rally เหรอคะมองยังไงบ้างคะ
ผมมองว่า elect ไม่ elect เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแนวโน้มอะ
ค่ะ
แนวโน้มของผลการเลือกตั้ง นะครับอย่างเช่นรอบนี้ที่เราเห็นมันปรับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม มกราคมอะครับคุณแพน
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันเป็นเพราะตลาดเหมือนจะเดาออกว่าผลการเลือกตั้งน่าจะออกมาแนวไหน นะครับการจัดตั้งรัฐบาลจะหน้าตาเป็นอย่างไรหุ้นมันก็เลยขึ้นตอบรับเลย
อืม
แล้วถามว่าทำไมเขาถึงรู้กันในวันที่สิบสามนะฮะเราก็ไปดูวันที่สิบสองมันมีการดีเบตไง
ค่ะ
จุดสตาร์ทก็คือการเริ่มดีเบตนะฮะของเครือเครือสื่อเครือหนึ่งแล้วเราเริ่มได้เห็นว่าเฮ้ยมีการโชว์ฟอร์มที่ดี อย่างเช่น
อือฮึ
คุณสุปจีโชว์ฟอร์มได้ดีมาก
ค่ะ
จากวันนั้นก็แปลกมากเลยตลาดเริ่มรับรู้แล้วโอ้โห กระแสคุณสุปจีแรง
ค่ะ
ทีนี้ แล้วทำไมวันสองวันนี้มัน drop ผมว่าอาจจะเป็นเพราะกระแสเรื่องของประกันสังคมแรง
อืม
นะมีเรื่องของคุณพิธาเข้ามานะครับมีกระแสคุณพิธามีกระแสเรื่องคุณไอซ์แปลว่าผลการเลือกตั้งมันเริ่มไม่แน่นอนแล้วเฮ้ยตกลงแล้วจะเป็นพรรคไหนได้แล้วเกิดพรรคนี้ได้แล้วจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมจะล่าช้าไหมเนี่ยตลาดมันก็เริ่มมีความมึนๆแอบแอบนอยแต่ผมคิดว่ามันเป็นการนอยที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูน่ากลัว
อือฮึ
นะครับแล้วก็ยังเหลือเวลาให้เราได้ลุ้นเรื่องการเลือกตั้งอีกอาทิตย์กว่าๆนะครับถ้าสมมติว่าเขามีการตีกับพลิกเกมกันได้แล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาพหน้าตารัฐบาลชัดเจนว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากพรรคร่วมน้อยพรรคได้แล้วก็จัดตั้งได้เร็วด้วยเนี่ยเดี๋ยวหุ้นก็ตอบรับได้ดีอีก
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับ
ครับผมนอกจากเรื่องหุ้นแล้วทราบว่าคุณประกิตเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องทองด้วย วันนี้บวกมา สามพันแปดร้อย บาทครับ ขึ้นมา แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทละขายทองคำแท่ง
ค่ะ
ครับ
แนะนำยังไงดีครับ เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าถ้ากลัวให้ซื้อต่อ กลัวเหมือนกันนะตอนนี้
ก็
ค่ะ
คือถ้ามุมผมอะผมก็ค่อนข้างกังวลก็มีความกังวลสูง
ค่ะ
อ่านี่ไงคุณประกิตยังกังวลเลยแบบนี้แปลว่า
นะครับ ไม่กังวลในที่นี้คือตัวเองมีทองอยู่
อ่าฮะ
อ๋อ
มีทองอยู่
ซื้อต่อไปจำนำไปจำนำซะ
เออฉันจะขายดีไหมคือซื้อต่อคือซื้อต่อผมมีเหตุผลดีๆนะที่ไม่ซื้อในตอนนี้คือมัน
อ่าฮะ
ครับ
ไม่มีเงินแล้ว
อ่า
เมื่อกี้พี่กิตบอกว่าให้จำนำไง
มันแพงเกินไปแล้ว
จำนำก่อน
เออมันไม่มีเงินแล้วโอ้โห คือคือถ้าจะทำอย่างนั้นก็ได้
อ่าฮะ
นะฮะอันนั้นคืออารมณ์โฟโมมากไงนะฮะอันนั้นได้แต่แนะนำชาวบ้านเขาฮะตัว
อ่าฮะ
ครับ
เองนี่ยังมีครอบครัวอยู่ฮะ นะฮะเดี๋ยวครอบครัวจะพังเอา
อ่า
ครับ
นะครับ ทีนี้กลับมาว่าถ้าโดยอารมณ์ตอนนี้ครับมันมันเกิน target แล้วนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
ห้าพันสี่ร้อย ซึ่งเป็นก็เป็น
อืม
target price ที่สูงมากนะฮะของทอง
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้ว ผมมี ข้อมูลบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์แล้วกันสำหรับทองตอนนี้ก็คือค่า
อือฮึ
volatility เนี่ยมันพีคขึ้นมาในรอบสี่ปีซึ่งไม่ใช่เรื่องดี
ค่ะ
รอบที่แล้วคือรอบเดือนตุลาคมที่ค่าโวมันพีคขึ้นมาเนี่ยมันก็นำมาซึ่งการปรับฐานแบบได้น้ำได้เนื้อมาครั้งหนึ่งแล้วของ
อืม
อือ
ราคา
ครับ
ฮึ
ทองคำอาจจะไม่ได้ลงแบบลึกเหมือนอย่างที่คาดการณ์กันไว้ที่เออที่ผมคิดไว้นะแต่มันก็ลงเยอะอยู่ดีจากหกหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ
ลงมา หกหมื่น นะ
อือฮึ
นะครับรอบนี้เนี่ยค่าโวมันขึ้นสูงมากมันก็สะท้อนว่ามันมีการแห่กันเข้ามาลงทุนแล้วก็โฟโมก็คือ fear of missing out เนี่ยเกินไปละ
ค่ะ
ครับ
นะครับแรงขายเริ่มมีเข้ามาถล่มมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เชื่อว่าอาจจะเริ่มได้เห็นการปรับฐานพักตัวย่อตัวหรือหดตัวลงมาเนี่ยไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าซื้อจริงๆอยากจะไปรูดบัตรเครดิตแล้วก็มาซื้อแบบอัดเต็มทุกใบ
อืม
อ่าฮะ
ซื้อแล้วจะไปเข้าโรงรับจำนำเนี่ยผมคิดว่ามันควรรอ
ค่ะ
รอสักวันพรุ่งนี้ก็ยังดี
ครับ
รอให้มันมีการหดตัวลงมาก่อนนะครับแต่ทีนี้ประวัติศาสตร์ของทองเนี่ยเวลามันขึ้นมาแบบบ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ยในอดีตมันเคยมีอยู่สองรอบใหญ่ๆก็คือรอบปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์
ค่ะ อือฮึ
กับรอบปีสองพันสิบสอง
ค่ะ
เวลามันมีการ ตอนมันขึ้นเยอะเหตุผลมันสนับสนุนดีไปหมดแต่บทมันจะลงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาลงกันในระดับแบบ
ค่ะ อ๋อ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดนะครับ
โอ้
ดังนั้นใครก็ตามที่คิดอยากจะ
ค่ะ
เลเวลเลตตัวเองนะฮะเอ่ออยากจะจับเสือมือเปล่าเช่นไปรูดบัตรเครดิตแล้วก็ซื้อทองหรือจะเอาทองมาไปจำนำแล้วก็เอาเงินที่จำนำไปซื้อทองแล้วก็จำนำแล้วก็ไปซื้อทองอีกเนี่ย
อืม
ต้องพึงระวังว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อสองรอบใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
โอ้โหคุณจะบาดเจ็บหนักมาก
ค่ะ
ครับ
คุณนะฮะก็ประเมินความเสี่ยงให้ดี
อย่าเลเวอเรจตอนนี้ ครับ
นะครับโดยสรุปของผมก็คือนาทีนี้ผมเองเนี่ยไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์
ครับ
นะครับแล้วผมเองอ่ะก็ได้แต่นั่งกลุ้มใจด้วยและไอ้ที่ฉันมีอยู่เนี่ยจะขายดี
ขายไหม
ขายตอนไหนดี
กำลังคิดอยู่กำลังนั่งคิดอยู่
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืมได้ครับแบบนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ประกิตครับ
อ่า ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับครับครับความสุข
สวัสดีครับ
ค่ะ
เพิ่งทราบด้วยว่ามีคนเอาทำแบบนี้ด้วยนะ
อ่า
พอพอพอพูดมาก็เลยนึกออกเลยนะว่าเอาทองไปจำนำซื้อท่องเอาไปจำนำต่อซื้อทองไปจำนำต่ออย่าลืมถึงดอกเบี้ยด้วยนะคำนวณให้คุ้มคำนวณให้ดีด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่พี่กิตบอกถ้าช่วงนี้จะทำแบบนั้นเนี่ยมันเรียกว่า
ค่ะ ใช อ่าฮะ อ่า ใช่ค่ะ
leverage เนาะถ้าฝั่งของตลาดหุ้นก็เหมือนเล่นฟิวเจอร์เลยอะ
ค่ะ
มาเล่นฟิวเจอร์ดีกว่าปลอดภัยกว่ามีตลาดรองรับ อ่ะมาดูหุ้นแนะนำของคุณประกิตก่อนนะครับเมื่อสักครู่แนะนำว่าถ้าเกิดกลุ่มพลังงานเนี่ยก็ชอบปตทบางจากปตทสผครับส่วนกลุ่มที่จะเก็งผลประกอบการก็
ค่ะ ค่ะ
Advanced True แล้วก็ เอ็ม ที ซี ครับ
ค่ะ ไปดูหุ้นแนะนำจากทางรายการกันบ้างนะคะ รวบรวมมาฝากกันจากทางด้านของกสิกรไทย มองไปที่ท็อปไทยออยล์และก็เซนเทลค่ะ
ขณะที่ King Ford ครับชอบสผแล้วก็ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับ
ส่วน Liberator นะคะ ให้ไว้ที่บางจากแล้วก็ เอส ซี ซี ปูนซีเมนต์ไทยค่ะ
พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงแรกกลับมาครับตัวเลขการเติบโตของไทยที่อยู่ในระดับต่ำแบบนี้ในแบงก์ชาติบอกว่าไม่ค่อยสบายใจ และก็อยากจะให้มันฟื้นขึ้นมาอยู่สัก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเชื่อว่าจะทำได้ในปีหน้าหรือว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
สมเด็จพระพัน
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การ สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะครับมาดูเรื่องของตัวเลขการเติบโตของบ้านเรากันบ้างหลายคนบอกว่าตัวเลขแถวนี้เป็น new normal ละ
ค่ะ
เราจะไม่ได้เห็น จี ดี พี เติบโตในระดับแบบ ห้า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนในอดีตนะครับแต่ว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเองก็ประเมินครับว่าอยากจะเห็นสัก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ โดยคุณวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวในปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนา Thailand Blooming สองพันยี่สิบหก ปลุกอนาคตเศรษฐกิจไทยยอมรับครับบอกว่าภาวะเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่น่ากังวลครับโดยหากไม่นับช่วงโควิด สิบเก้า คาดว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี จะต่ำเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ซึ่งต่ำที่สุดในรอบกว่า สิบ ปีครับเผชิญปัจจัยรอบด้านทีเดียวทั้งเรื่องของความเสี่ยงจากนโยบายภาษีของสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ระเบียบโลกใหม่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงรวมไปถึงสงครามการค้าที่ทวีความรุนแรงขึ้น โดยผู้ว่าแบงก์ชาติระบุครับว่าประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าไปต่อได้นะครับหากทุกภาคส่วนเนี่ยลงมือแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างอย่างจริงจังซึ่งปัจจุบันมีหลายประเด็นที่ฉุดรั้งเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือนสูงสินเชื่อหดตัวเงินทุนจากกลุ่มเทาต่างๆนะครับความเหลื่อมล้ำคุณภาพการศึกษาการขาดนวัตกรรมเสถียรภาพทางการเมืองการคอร์รัปชันระบบบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ความเสี่ยงทางด้านการเงินต่างๆพร้อมคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะอยู่ต่ำนะครับโตเพียงแค่สัก หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ และอาจจะขยับขึ้นเป็น หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้หากการส่งออกช่วงครึ่งหลังของปีออกมาดีกว่าคาด ซึ่งหากอยากให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้เต็มศักยภาพที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นจำเป็นต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเพื่อพยุงการเติบโตให้อยู่ประมาณสัก สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่หากต้องการเข้าใกล้ระดับศักยภาพมากขึ้นต้องอาศัยการลงทุนเป็นตัวขับเคลื่อนหลักครับและก็จะทำให้โตต่อได้ในปี เจ็ดสิบ ที่ระดับ สองจุดสอง ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีแรงหนุนมาจากการส่งออกและการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวครับ
ไปติดตามกันต่อนะคะ หลังจากมีความคาดหวังเกี่ยวกับรัฐบาลใหม่ก็คาดหวังว่าน่าจะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้ค่ะ ซึ่งทางด้านของภาคเอกชนเองนะคะ ก็คาดหวังว่าการมาของรัฐบาลใหม่นั้น จะช่วยฟื้นกำลังซื้อ แล้วก็ช่วยสนับสนุนทำให้การซื้อรถยนต์ภายในประเทศนั้นปรับตัวดีขึ้นนะคะ มีการปรับเป้าการผลิตรถยนต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า ล้านคันนะคะ โดยที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้มีการปรับเป้าการผลิตรถยนต์ในปีนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ล้านคัน จากเดิม หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคันค่ะ เพิ่มขึ้น สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นการผลิตเพื่อส่งออก เก้าแสนห้าหมื่น คัน และจำหน่ายในประเทศ ห้าหมื่ ห้าแสนห้าหมื่น คัน ซึ่งคาดว่าแรงหนุนจากการมีรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติได้ ในขณะเดียวกันนะคะน่าจะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อด้วย ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าคาดว่าจะทรงตัวที่ แปดหมื่น คันใกล้เคียงกับปีก่อนค่ะ แต่ราคามีแนวโน้มปรับสูงขึ้นหลังสิ้นสุดมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ และมีการปรับโครงสร้างภาษี ในขณะที่ปัจจัยบวกมาจากทิศทางดอกเบี้ยขาลงทั้งในและต่างประเทศ ราคาน้ำมันปรับตัวลดลง การลงทุนโดยตรงจากต่างชาติหรือ เอฟ ดี ไอ ที่ได้รับการส่งเสริมมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท จะช่วยกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจ และการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่และสถานการณ์ชายแดนที่คลี่คลายมากขึ้น ส่วนปัจจัยลบค่ะยังมองว่ามาตรการสิ่งแวดล้อมของประเทศคู่ค้ามาตรฐานยูโร หก และ เอ ดี เอ เอส การแข่งขันรถยนต์จากไฟฟ้านะคะ รถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ความผันผวนเศรษฐกิจโลก สงครามการค้า ค่าเงินบาทแข็งค่าหนี้ครัวเรือนสูง และกำลังซื้อในประเทศที่อาจจะยังอ่อนแรง เป็นปัจจัยลบที่มีผลกระทบต่อทิศทางของการผลิตค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการขายนะครับในส่วนของพันธบัตรออกมาทั่วโลกเลยรวมถึงไทยด้วยนะคุณแพนจริงๆต้องบอกว่าก๊อปบอลไทยเนี่ยก็โดนขายลงมาหนักทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นเทรนด์แบบนี้ทั้งโลกเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มจะไม่มั่นใจในเงินที่เป็นเงินกระดาษละ
อ่าฮะ
แล้วก็ตอนนี้ครับนำไปสู่การปรับตัวเพิ่มขึ้นของ
ค่ะ
แรร์เอิร์ธ โลหะมีค่าต่างๆทองคำ silver
ค่ะ
เราจะตกเทรนด์กับเขาหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยว
ควรจะต้องมารีบอัปเดตกันละหรือว่าเข้าตอนนี้จะเป็นไฮนะช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร การเงินธนาคาร
สนับสนุนโดย Bangkok Bank Travel Card
กลับเข้าสู่เบรกที่สามนะครับแน่นอนครับว่าตอนนี้คนเริ่มไม่สนใจเงินกระดาษและและหันมาสนใจเงินที่เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาคุยกันครับว่าโลหะมีค่าต่างๆยังมีแนวโน้มที่จะไปต่อหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะพูดคุยกันกับคุณวงศกรเหมพันธ์ค่ะผู้จัดการกองทุนนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนดาโอจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณวงศกรค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมวินาทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครไม่สนใจเรื่องของ geopolitical เนี่ยก็จะตกเทรนด์ต่างๆเลยนะครับทั้งการลงทุนต่างๆทั่วโลกด้วยสำหรับดาวโอเองเราประเมินเรื่องของสถานการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ได้ครับสำหรับทางบลจ.ดาโอนครับเราประเมินว่าภาพความขัดแย้งนะครับที่มันมีความถี่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของภาพของเอ่อการจัดการระเบียบโลกใหม่ของทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกนั่นเองนะครับก็คือการขัดแย้งของ ชาติมหาอำนาจอเมริกากับจีนนะครับที่จะนำไปสู่การ deglobalization นะครับผมแล้วก็ความขัดแย้งในตะวันออกกลางพวกนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มนะครับที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ incident หรือว่าความถี่เนี่ยมันก็จะมากขึ้นกว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเรายังคงมองว่าความขัดแย้งเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันยังคงไม่เปลี่ยนนะครับเราก็เลยคิดว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลักๆก็จะมีสามเหตุการณ์นะครับอย่างเช่นเวเนซุเอลานะครับเมื่อวันที่สามมกราคมวิกฤตกรีนแลนด์หรือว่าความขัดแย้งของอิหร่านณปัจจุบันเนี่ยที่มีรายงานนะครับว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาเนี่ยกำลังเข้าสู่พื้นที่นะครับเรามองว่าภาพความขัดแย้งเนี่ยมันจะทำให้ความผันผวนนะครับ ของพอร์ตการลงทุนหรือ ราคาของสินทรัพย์สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้นนะครับเราก็เลยนำไปสู่ว่าทีนี้การจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันควรที่จะมีสินทรัพย์บางอย่างนะครับที่มาช่วยลดความผันผวนโดยรวมของพอร์ตแล้วก็ช่วย hedging ก็คือปกป้องความเสี่ยงจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยที่มีแนวโน้มความถี่มากขึ้นเนี่ยได้อย่างไรนั่นเองนะครับก็ ตัวที่
ค่ะ
ครับตัวที่ ได้รับประโยชน์นั่นเองนะครับจาก ความขัดแย้งก็คือพวก ราคาทองคำนะครับโลหะมีค่าเงิน precious metal platinum พวกนี้นะครับซึ่งปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับหลังจากที่ปีเนี่ย incident ความถี่เนี่ยมันมีความถี่สูงขึ้นนะครับซึ่งเราคงเรายังคงมองว่า ราคาของทองคำนะครับมันก็จะมาจากปัจจัยหนุนทางช่วงสั้นนะครับแล้วก็ช่วงยาวช่วงสั้นก็คือมาจากความขัดแย้งนะครับแต่ช่วงยาวหรือว่า structure เนี่ย มันยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะความเสี่ยงในเรื่องของ deglobalization นะครับที่จีนเนี่ยจากเป็นประเทศที่ ผู้ผลิตของโลกและกันนะครับสามารถผลิตสินค้าต่างๆได้ที่ต้นทุนต่ำนะครับแล้วก็ มีทรัพยากรต่างๆโดยเฉพาะพวกโลหะมีค่าหรือว่า แร่แรร์เอิร์ธในประเทศค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งกลายเป็นเครื่องมือในการต่อรองนะครับการที่อเมริกาต้องการปลดจีนออกจากการเป็นผู้ผลิตโลกเนี่ยก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงนะครับก็คือจีนมีอำนาจในการต่อรองค่อนข้างสูงจาก ผู้ส่งออกแร่แรร์เอิร์ธหลักของโลกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ การผลิตต่างๆพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็มาจากจีนด้วยส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้ได้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนั่นเองครับระหว่างการ พึ่งพาจีนไปสู่พึ่งพาประเทศอื่นๆนอกจากจีนมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะมันเลยผลักดันทำให้โลหะมีค่าต่างๆ กลายเป็นอาวุธทางด้านยุทธศาสตร์ แล้วก็มีราคาที่ร้อนแรง แต่ว่าราคามันจะร้อนแรงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอคะ มันมีจังหวะของความยุบย่อ หรือว่าอาจจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับก็ผมว่ามีโอกาสทั้งสองอย่างต้องต้องเรียนนิดนึงนะครับว่า ราคาโลหะมีค่าพวกนี้เนี่ยมันตีราคาค่อนข้างลำบากประเมินราคาค่อนข้างลำบากเพราะว่า มันไม่เหมือนตีมูลค่าหุ้นนะครับที่มีเรื่องของผลประกอบการคาดการณ์พวกนี้นะครับแต่ราคาทองคำเนี่ยก็จะมาจาก ความต้องการนะครับก็คือ demand กับ supply หรือว่า กำลังการผลิต supply นะครับทีนี้เนี่ยถ้า ราคาปรับตัวสูงขึ้นมันก็ imply ว่าความต้องการตอนนี้เนี่ยมีสูงนั่นเองนะครับซึ่งความต้องการเนี่ยก็จะมาจากสองอย่างคือความต้องการในระยะยาวนะครับเป็นการ store of value นะครับอย่างธนาคารกลางเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสองมาตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนนะครับแล้วอเมริกาเนี่ยมีการไป freeze นะครับสินทรัพย์ของรัสเซียในสกุล ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงหรือความกังวลที่ว่าการมีทรัพย์สินที่เป็นสกุล ยู เอส ดอลลาร์มากจนเกินไปเนี่ยทำให้มีโอกาสโดน freeze หรือ sanction ได้ถ้ามีปัญหากับอเมริกานะครับธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกก็เลยเพิ่มสัดส่วนนะครับในทุนสำรองเนี่ยในทองคำมากขึ้นอันนี้ก็เป็น structure ที่ผมมองว่าเปลี่ยนยากนะครับเป็นตัวหนุนทางฝั่ง demand
ครับ
ส่วน demand อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ที่หลายๆประเทศเนี่ย run deficit ก็คือมีการพิมพ์เงินออกมาเพื่อที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เกิดการ debasement ก็คือ มูลค่าของเงินเนี่ยเสื่อมเมื่อเทียบกับราคาทองคำนะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งระยะยาวที่เรามองว่าหนุนราคาทองคำครับแต่ว่าช่วงนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับ
ครับ
มันหลีกหนีไม่พ้นที่ว่ามาจากเรื่องของความเสี่ยง geopolitics ที่มันถี่ขึ้นนั่นเองเราก็เลยมองว่าช่วงเนี้ยน่าจะเป็นช่วงที่ราคาเนี่ยค่อนข้าง define ยากๆว่าจะไปถึงไหนนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะมาเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับก็แนะนำเป็นว่าระมัดระวังสำหรับการเทรดนะครับมากกว่า
ครับ อืม ครับผมสำหรับกอง แรร์เอิร์ธถ้าเกิดคนสนใจจะอยากเข้าไปลงทุนครับมันมันมีสักกี่ประเภทที่เราจะจัดคลาสว่ามันอยู่ในกลุ่ม แรร์เอิร์ธที่ลงได้ครับ
ครับก็สำหรับกองทุนดาโอแรนะครับที่ลงทุนในเหมือง แรร์เอิร์ธทั่วโลกนะครับผมก็จะได้รับอานิสงส์เมื่อราคาแร่แรร์เอิร์ธปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแร่แรร์เอิร์ธนอกจีนนะครับขาดแคลนมากแล้วเขาพยายามที่จะผลักดันให้เกิดเหมือง แร่แรร์เอิร์ธข้างนอกมากขึ้นมีการขอซื้อที่ราคาพรีเมียมนั่นเองนะครับกลุ่มเหมืองแร่แรร์เอิร์ธเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์นะครับซึ่งเรามองว่าการจะเพิ่ม supply เข้ามาสู่ อุตสาหกรรม แร่ แรร์เอิร์ธเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับเราก็เลยคิดว่ากลุ่มเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์ไปอีกสักระยะประมาณอย่างน้อย สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับเพราะว่ากว่าจะผลิตขึ้นมาได้เนี่ยให้สอดคล้องกับความต้องการที่มันมีมากเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับผมแล้วก็
ครับผม ครับ
สัดส่วนนะครับเรามองครับ
ได้ค่ะ
ครับ
สัดส่วนเรามองว่าไม่ควรมีสัดส่วนการลงทุนมากจนเกินไปควรเป็นในลักษณะของการ hedging ทางฝั่ง alternative asset มากกว่านะครับประมาณ
ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
หมดเวลาของ MoneyDaily ในวันนี้แล้วนะครับเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง